สวัสดีครับทุกคน นะครับ วันนี้เราพาทุกคนมา ตกปลาอีกแล้ว นะวันนี้ผมมาลงหมายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มองข้างหลังก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นที่ไหน นะ เดี๋ยวนี้เรามาดูกัน ว่า ปลาสวายที่เขาบอกว่าเข้าเข้ากันนักหนาที่นี่นะ เราจะได้หรือเปล่า หรืออันนี้จะเป็นเพียงแค่ อุปกรณ์ขุดแห้ว นะเดี๋ยวไปดูกันครับไปครับ อ่ะก็เรียบร้อยไปนะครับ เอ่อผมลงเบ็ดไว้ทั้งหมดสามคันนะครับเดี๋ยวพวกอุปกรณ์นะแล้วก็การเกี่ยวเหยื่อการผูกการใช้อุปกรณ์ของผมว่าผมใช้อะไรบ้างมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำที่หลังเอ่อแต่ก่อนอื่นเลยนะครับหมายนี้หมายเอ่อเป็นหมายแม่น้ำเป็นหมายธรรมชาตินะครับผมก็อยากจะ ฝาก นะ ให้ทุกคน นะช่วย กันรักษาความสะอาดซึ่งถ้าเท่าที่รู้กันก็คือ หมายธรรมชาติเนี่ยที่มาตกเนี่ยพวกปลาหน้าดินเนี้ยเราจะมีพวกถุงพวกขวดพวกกล่องข้าวอะไรประมาณเนี้ยมันเยอะนะติดตัวมานะครับก็ ถ้าตกเสร็จแล้วก็ ช่วยๆกันเก็บกลับนะครับนะเพื่อแม่น้ำเพื่อสิ่งแวดล้อม ที่มันสะอาดแล้วมันจะน่าดูดียิ่งขึ้นนะครับแม่น้ำเราจะได้ไม่รกเพราะว่าเนี่ยที่ตีไปเนี่ยบางทีอะ เอ่อ ติดขยะตีสองคันสามคันติดขยะหมดเลยคือขยะที่ลอยมากลางน้ำนะไม่ขยะที่อยู่พื้น นะก็ฝากไว้หน่อยครับเป็นกระบอกเสียงเล็กนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับไปครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ option เสริมนะ
อาทิตย์เนี่ยปลาจะกินเปล่าถ้าไม่อาทิตย์นี้ไม่กินต้องรอดูอาทิตย์หน้า
เอ่อ พอได้จับมันแล้วก็ มันก็อีกประมาณอีกอารมณ์หนึ่งนะ
รอหลายอาทิตย์เลย
เอ่อไม่เหมือนการ
เป็นที่น้ำ
ตัวต่อตัว
คือมันมาแล้วไงแต่มันยังไม่งับ
นะในการใช้คันเบ็ดประมาณนั้น
ถ้ากินนี่กินมันเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะยิงปลาอะไรโดนบ้าง
ต้มน้ำจริงๆอ่ะต้องมีผักลอยแล้วก็น้ำออก
ไม่เคยยิงนะ
โอ้ย
แดงๆหน่อย
คงไม่โดนหรอกดูแล้วอะ
ยิ่งจะช่วงน้ำแดงนะ
อ่าน้ำแดง
ตีไปเนี่ยหามือเลย
อันนี้มา
เอาปืนไปด้วย
ปืนมาดิ
เออ
ยกให้อา นี่ฝีมือครับ
ฝีมือหลาน ดูฝีมือหลาน นี่ถ้าไปเล่นเกมกับผมผมแพ้เลยเนี่ย นะมันมีมาสองกระบอก เดี๋ยว มันยิงไงสามตัววะถามจริงไปสามตัวเลยเหรอ
ทีเดียว
หมอข้างดำ
ยิงเข้าฝูงอ่ะ
มันยิงสามตัวแสดงว่าเยอะมากนะ เอ้ยนี่มันก็ยิงเข้าเข้าไหนอ๋อเข้าท้อง
เข้าหัว
เข้าหัวเข้าหางเข้าโคนหางโอ้แน่นอน
หาง
รู้สึกอยากจะเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ
เอาอัดอัดเลยครับ
ทำไมตื้อ
แล้ววันนี้ด้วย ผมไม่ใช่
โดนข้าลงบ้านเดี๋ยวเคลียร์ให้
ตื้อมาพี่โย
หืม เดินมาดิเดินเก็บสายมาเดินเก็บสายมาเดินเก็บสายมา
ปลากินเลยนะ
เดินมา
ผมว่าปลา คล้ายๆปลากินนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นถุงอ่ะมันจะรวดเดียว แต่นี่
ครับ
มันมันกึกกึก
มาไหม
โอ้โหปลา
มาไหมมาไหม
มา
ขอดูหน่อย
ทันเลย
โอ้โห
เข้าหวังพอดีมันก็เลยตื้อ
มาจริงด้วยระวังระวัง
โอ้โห โอ้โหมากเหมือนกับปลากินอ่ะ
ใช่
<laughs> ปลาก็ได้หลุดไปสองตัว นะครับจากฝีมือคนนี้ นี่ เบ็ดหักคันหนึ่งปลาหลุดสองตัว เดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับ
เปิดเปิดคอนเสิร์ตได้เลยอ่ะ เปิดเปิดคอนเสิร์ตได้เลยอ่ะ
วันนั้นหกโลอันนี้น่าจะ
เย็ดแม่ลูกดอกแม่งคาเลยอ่ะ
อ่ะ เรามาตกปลานะแต่มี
โหดจัด
sniper เข้ามาตกเข้ามายิงกันแถวนี้นะครับ
เตะเตะ
พวกน้องๆนะเดี๋ยวให้ดู
เตะดอกแรกโดนไหน
ตัวใหญ่จริงนะให้ดูตรงนี้น่าจะแปดโลใช่ไหม
น่าจะได้เพราะวันนั้นวันนั้นหกโล
น่าจะเจ็ดขึ้น น่าจะเจ็ด
เอาแล้วจำลูกสองไม่ได้
เดี๋ยวมาดูกัน
น่าจะมี
แล้วใครใคร
ขาดมันเนี่ย
พี่โยถ่ายเลยดิ
ขาดก็ฝังอยู่ในตัวมัน
กิโลพี่
โอ้โหหลายโลอยู่
เฮ้ยคนเช็คไม่โดน
เก้าวะ
โอ้โหมันมืดจังอะ
ก็นั่นมันสาม
น้องพี่โยไปนอกนู่นน่ะ
นั่นมันสาม
เฮ้ยมีดมีดมีดเอามีดมาแลกมีดมาแลก
เอาจิ้มเหรอ
ลูกจิ้มลูกจิ้ม
ไม่ปล่อยเปล่า
อ่ะใครว่าเท่าไหร่ ใครว่าเท่าไหร่
เลยแปด
โลเจ็ดโล
หกโลแปด
ว่า
เจ็ดโล
หกโลแปดนะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู โอ้ยลูกดอกจิ้มไข่โธ่
พี่โยคุณเลยคุณเลย
เดี๋ยวเพิ่งเอาหลักฐานออกก่อนพี่
ก็บอกแล้วเจ็ดโล
ไม่เป็นไรลูกดอกก็ได้เขาเห็น
อายเขาเต็มเลย
เอาหลักฐานออกก่อน
อันนี้โดนลูกดอกนะซ้ำสาม แน่นอน
เอาหลักฐานออกก่อน
ไม่เป็นไร
ถ่ายรูปถ่ายรูป
คุณที่สองวันสองวันเลยหลักฐาน หลักฐาน
ไม่ทันแล้ว
ตาเลยขึ้นนะ
หกโลแปด
อะไรเอไอเห็นมันขึ้นนะ
นี่ครับ
ของคนเดินเดินมา
ใหญ่จริง
เอ็นจอน เลยวางอะไรจะใส่กระบอก
ไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง
เปล่าปล่อยเปล่า
เดี๋ยวที่มายิงหัวมันยิงหัวไม่เข้าแน่ เนื้อแน่นมากเลยตัวนี้เนื้อแม่งเยอะ
ลวกจิ้มอร่อยเลยนะพี่
ลูกจิ้มลูกจิ้มเลยลูกจิ้มเลย
เนี่ย
อ่ะตั้งเตา
ยกไหวเปล่า
ลูกจิ้มเลย
โอ๊ย ไม่รู้จักได้ยังไงโอ้แล้วบอกเทปตา
เบียร์ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวไปลุ้นตกปลาต่อ อยู่กันหรือเปล่า
ไม่ได้
ฮะ อะไรอ่ะ อ้าว
อ้าวไม่อยู่
โอ้เวน
ว่าทำไมไม่สู้เลย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เว้ยเว้ยมีตัวเว้ย
น้ำเปลี่ยนทางแล้วนะน้ำเปลี่ยนทางแล้วนะ น้ำเปลี่ยนทางแล้วจ้า
เอาเว้ยของแท้ ของแท้ เอาเว้ยของแท้
ใช่ป่าวะ
สู้สู้ใจเย็น
บางมีระบบมาเปล่า
อ๋อสวิงไอ้เนี่ยแหละระบบอยู่มาแล้ว เกียร์คันให้หน่อยเกียร์คันให้หน่อยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้อะไรโรตีกับปัง
โรตีโรตีผมเกียร์คันให้หน่อย
กินอะไร มาแล้วรถดีหมดแล้ว
การเดินเลยฮะ
วิ่งกันแม่งใหญ่เปล่า
เฮ้ยเกี่ยวหลัง
วิ่งกันแม่งใหญ่
เฮ้ยเกี่ยว
เฮ้ยเกี่ยว
พี่โยใจเย็นโอ้พี่
ติดเงี้ยติดเงี้ยไปเฉย เดี๋ยวดูครับพี่เนี่ยใช้สิบ
มาติดปากแล้วเข้าปากแล้ว
เอามาถ่ายดูสดๆเลยเนี่ยถ่าย้ได้สดๆเจ็ดเจ็ดโลขึ้น
โอ แป๊บนึงแป๊บนึง ยังอยู่
ถึง ผมว่าเจ็ด <laughs> ผมว่าเจ็ดเดี๋ยวช่างดีมีที่ช่าง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
โอ้แต่หัวมันเล็กเนาะสี่โลทั้งนั้นน่ะสี่โลได้ สี่โลสี่โลสี่โลได้
เอาให้โรตีกิน ก็โรตีเป็นเหยื่อ ถ้าเด็กกินโรตีเนี่ย
ไม่เพราะดูข้างล่างมันเล็กอ่ะ หัวมันผอมนี่หว่า สี่โลได้
ยกอีกเปล่าดูด้วยยกเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวติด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 
ยกไหม
ยกยกหน่อย อ่ะเข้าแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เข้าแล้วบางยก
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เอาไหมนะบาง
เอายกเลย
บอกด้วยนะ
อ่าปล่อยปล่อยปล่อยขึ้นมาแล้ว
อ่ามา ไอ้โอเค
ห้าโล ห้าโล
ฮะถึง
ไม่ถึงไม่ถึงเฮ้ยใช้สี่ได้อยู่ใช้สี่
โอเคขอบคุณครับ
นี่นะครับ
เฮ้ยพี่โยมขอห่างนะ ขอห่างนะคนเนี้ยผมจะเอาไปทอด
เฮ้ยใช่เหรอ
จับคีบจับคีบ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยไม่เฮ้ยไปถึงสี่หรอกปลา
เทียมนะ ข้อกระเทียมได้นะเงี้ย
ปลามันยาวอ่ะได้อยู่สามกว่า
อ่ะ
น่าจะสามกว่า
เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาชั่งกันว่าเท่าไหร่
น่าจะสามกว่า
แป๊บอุ้ย โอ้
สาม สามสามสามครึ่งอ่ะ เอาสามโล
สี่โลหนึ่ง
สี่โลเว้ย
โลหนึ่ง
ครับ
สี่โลหนึ่งครับ
สี่โลหนึ่ง
อ่า
นี่นะครับ
ตัวหวายตัวแรกนะครับของปีนะ
ตัวแรกของปี
ตัวหวายลงน้ำ
ครับ
โอเค
จาก ฝีมือพี่โยนะครับ
นะครับทุกคน วันนี้เราขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับวันนี้ก็ตั้งแต่เช้านะได้ไปหนึ่งตัวนะแล้วก็ชะโดที่น้องๆเขายิงมาให้ดูนะก็ ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะตกปลาที่ไหนนะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ